ดูเหมือนว่าจะไม่จบลงง่ายๆซะแล้วนะครับงานนี้สำหรับเรื่องของอดีตพระกาโตะ ก่อนหน้านี้นะครับพอมีคลิปเสียงหลุดออกมา กาโตะไม่ยอมรับบอกว่าไม่ใช่เสียงของตนเองที่สนทนากับสีกาตอนนั้นมีคลิปเสียงหลุดออกมาหลายคลิปนะครับว่าคุยกับหญิงสาวในเชิงสัมพันธ์ชู้สาวปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่เรื่องมีสัมพันธ์กันบนรถก็ปฏิเสธจนกระทั่งมาออกรายการโหนกระแสนะครับมีการโฟนอินผ่านทางรายการกาโตะก็ยอมรับบอกว่า มีสัมพันธ์กับ หญิงสาวที่ชื่อว่าตองจริงบนรถ2 ครั้ง พลาดไปผู้หญิงมันยั่วยวนประมาณนี้ และพี่หนุ่มก็ถามในรายการว่าแล้ว 600,000 กาโตะมีการใช้เงินจำนวน 600,000 นะครับในการจะปิดเรื่องนี้ยุติเรื่องนี้เรื่องฉาวนี้คือ 300,000 เนี่ยให้กับผู้หญิงที่ชื่อว่าตองและอีก 300,000 เนี่ยให้กับนักข่าวไปนักข่าวท้องถิ่นที่นครศรีธรรมราชเพื่อจะยุติเรื่องตอนนี้เนี่ยกำลังวุ่นวายนะครับหาตัวกันอยู่ว่าให้เงินใครไปเห็นว่าให้กับคนกลางไป แต่คนกลางเนี่ยไม่ได้ไปให้เก็บไว้เองนะครับล่าสุดวันนี้ กาโตะยืนยันในรายการโหนกระแสวันนั้นบอกว่าเงินยืนยันว่าใช้เงินส่วนตัวเงินที่เทศแล้วก็ญาติโยมถวายมาไม่ได้ใช้เงินวัด แต่ดูเหมือนว่าล่าสุดนะครับคุณผู้ชมทางพี่สรยุทธ์และพี่หนุ่มกรรชัยจะออกมายืนยัน ว่ากาโตะยอมรับครับว่าเบิกเงินวัด 600,000 เนี่ยแหละครับ ให้คนกลางในการปิดข่าวฉาวของตนเองไม่ได้ใช้เงินส่วนตัว และเตรียมนะครับนำเงินญาติมาคืนให้ในวันนี้แหละยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะยักยอก นะครับโดย ยอมรับผ่านทางพี่หนุ่มกรรชัย นะครับซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เนี่ยพี่สรยุทธ์เนี่ยดำเนินรายการเรื่องเล่าเช้านี้เนี่ยก็บอกว่ากระแสข่าวก่อนที่อดีตพระกาโตะหรือว่านายพงศกรจันทร์แก้วเนี่ยจะสึกให้เจ้าหน้าที่เบิกเงินวัดจำนวน 600,000 เพื่อนำไปใช้จ่ายให้กับคนกลางเพื่อที่จะนำไปจ่ายให้กับคนที่เกี่ยวข้อง โดยพี่สรยุทธ์ระบุนะครับว่าได้รับแจ้งจากพี่หนุ่มกรรชัยที่ได้พูดคุยกับพระกาโตะล่าสุด ซึ่งยอมรับว่าถอนเงินจำนวน 600,000 บาทจริงเป็นเงินวัด เพื่อจ่ายไปกับคนกลางก่อนและได้จ่ายคนกลางไปแล้ว โดยยืนยันว่าจะคืนเงินให้ในวันนี้แหละ ซึ่งจะนำเงินจากญาติเนี่ยมาคืนให้ก่อน 600,000 และยืนยันว่าไม่ได้ มีเจตนานะครับไม่ได้เจตนาแต่เกิดจากกรณีที่คนกลางเนี่ยแหละเร่งรัดจะเอาเงินให้ได้จึงจะไปต้องนำเงินส่วนนี้เนี่ยไปให้กับคนกลางก่อน ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าผิดฐานยักยอกด้วยนะครับในฐานะที่เคยเป็นรักษาการเจ้าอาวาส นี่นะครับขณะที่ Facebook พี่สรยุทธ์เนี่ยก็โพสต์เหมือนกันบอกว่าโกหกออกสื่อถึง2 ครั้ง คราวนี้เป็นคดีแน่นะครับครั้งแรกเนี่ยก็คือยอมรับว่า มีสัมพันธ์กับสีกาตองนะครั้งแรกคือในคลิปเนี่ยไม่ใช่เสียงยอมรับว่าเสียงคลิปเสียงเนี่ยไม่ใช่เสียงตนเองปฏิเสธแต่เป็นเสียงคล้ายไม่ได้มีความสัมพันธ์กับสีกาตอง ครั้งที่2ก็ยอมรับว่ามีสัมพันธ์กับสีกาตองแต่ใช้เงินส่วนตัวไม่ใช่เงินวัด เรื่องนี้เป็นคดียักยอกทรัพย์ครับยอมความกันไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยยอมความไม่ได้แน่นอนมันยอมความกันได้ครับแต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยไม่สามารถยอมความกันได้ ก็ต้องติดตาม จบแล้วนะครับ กาโตะเอ้ยกาโตะ นะครับก็ ตอนในรายการโหนกระแสก็โกหกครับพูดกันตรงๆพอพี่หนุ่มถามว่าใช้เงินใครก็บอกว่าใช้เงินส่วนตัวไปเทศมาที่ญาติโยมถวายไม่เคยใช้เงินวัดสักบาท วันนี้ออกมายอมรับแล้วครับ600,000ที่จ่ายไปเนี่ยเป็นเงินวัดนะครับเพราะว่าคนกลางเร่งรัดต้องออกไปก่อนนี่ เฮ้อข่าวไปที่นิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ